ลับสนิทนางเอกรุ่นน้องร่วมช่อง อาณาจักรเจมส์ มาร์ เป็นถึงลูกเศรษฐีพันล้านรวยกว่าเจ้าสัวแต่ไม่เคยอวด หล่อรวยมีเงินเหลือใช้ แต่ผู้ชายคนนี้กลับเลือกใช้ชีวิตและหาเงินด้วยตัวเอง ซึ่งเขาก็คือเจมส์ มาร์ พระเอกหน้าตี๋ประจำช่อง 3 ที่ฝากฝังผลงานการแสดงมาแล้วหลายเรื่อง หลังจากมีคนสังเกตเห็นนามสกุลจริงๆของหนุ่มเจมส์ พระเอกของเราจึงออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับว่าตัวเองเป็นหนึ่งในทายาทของตระกูลอัศรัสกรที่ดำเนินธุรกิจระดับพันล้าน โดยคุณพ่อของหนุ่มเจมส์คือคุณสมิธ อัศรัสกร เป็นหนึ่งในทายาทเจ้าของอาณาจักรนิคมอุตสาหกรรมอัญธานี เจโมโปลิส ศูนย์กลางการผลิตและการค้าครบวงจรที่มีขนาดใหญ่โตอลังการงานสร้างมากๆ ซึ่งเมื่อได้เห็นคลิปแนะนำนิคมนี้ ขอบอกเลยว่ายิ่งใหญ่สุดๆ บ่งบอกถึงความร่ำรวยของครอบครัวหนุ่มเจมส์ มาร์ได้เป็นอย่างดี และแน่นอนพระเอกหนุ่มของเรากลับเลือกใช้ชีวิตของตัวเองมาตลอดระยะเวลา 5 ปี หนุ่มเจมส์ไม่เคยอวดอ้างความรวย ไม่เคยโอ้อวดนามสกุลใหญ่โตให้ใครฟัง สมกับเป็นสามีแห่งชาติที่สาวๆหมายปองจริงๆ จะว่าไปเรามาดูความอลังการของนิคมอุตสาหกรรมอัญธานีเจโมโปลิส ตามคลิปด้านล่างไปพังๆกันดีกว่า ตกเป็นกระแสข่าวเมาส์ข่าวซุบซิบร้อนฉ่าข้ามคืน สำหรับไอ้หมอซับ เจมส์ มาร์ ว่าซุ่มกุ๊กกิ๊กแอบคบกับนักแสดงสาว พายลินลดาแก้วบัวสาย หรือวันนา น้องเรนูจากละครกงกรรม อินสตาแกรมเพจของรายการโต๊ะข่าวบันเทิงได้รายงานว่า เจมส์ มาร์ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้ว แจ้งสถานะกับสาวพายเป็นแค่เพียงพี่น้องเคยร่วมงานกันในละครเรื่อง ชาติเสือพันมังกร ที่คนเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง แต่เป็นเพราะตอนนี้มีผู้จัดการคนเดียวกัน ส่วนเรื่องหมวกคู่ที่ดูเหมือนกันนั้นซื้อมานานแล้ว ส่วนอนาคตจะพัฒนาความสัมพันธ์หรือไม่ หนุ่มเจมส์บอกว่าก็เป็นเรื่องของอนาคต หลังทราบข่าวก็ได้โทรไปขอโทษขอโพยน้องพายมาแล้ว ยืนยันผู้จัดการไม่ได้ปิดกั้นหากจะคบกับใคร ขอให้เรารู้สึกโอเคกับคนนั้น ถามว่าเปิดใจไหมตอนนี้ก็เปิดใจ แต่เป็นคนคิดเยอะค่อยเป็นค่อยไป ต่อไปเจอพายจะลำบากมากขึ้นไหม ผมว่าไม่ลำบาก เราก็ทำทุกอย่างตามปกติ มันต้องได้เจอกันอยู่แล้ว เพราะเราอยู่ในทีมเดียวกัน คงไม่ได้เก่งอะไร คงทำตัวปกติ เพราะเราก็เป็นพี่น้องที่สนิทกันอยู่แล้ว